โอ้ย อาอยู่ตรงนี้
คนรอชิม
วันนี้มีหมูเยอะ ดีใจมาก
ดีใจมาก คือหิวใช่ไหมเรื่องของเรื่องหิวมากเหรอ โอเคทุกคน เมนูแรกเมนูแรกผ่านไป อืมโอ้ยเป็นกะทิจ้ะกะทิอันนี้ก็คืออันขัวแล้วนะจ๊ะ นี่ใส่ให้หมดไป แล้วแต่งหน้านิดนึงจ้ะ พริกแดงแล้วก็
ไปประตู
ใบมะกรูด
ไปประตู
<laughs> แต่ได้เป็นพะเนง โอ้โหอันนี้เป็นปลาแซลมอนทอดจ้ะทุกคน นั่นละแล้วก็อันนี้เป็นพริกราดนะจ๊ะ
พริกลาบ
เดี๋ยวเห็นเป็นสีเขียวๆเพราะว่าบ่มีพริกแดงพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปร้านไทยหนนะทุกคน ก็เลยบ่มีพริกสีสิกินแล้ว ประมาณนี้จ้ะ ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็ แต่งเติมซะหน่อยนี่ นี่ นี่ อัน ใบผักชีนะจ๊ะนี่ โอ้โห ปลาราดพริกแล้วจ้าทุกคนเนาะนี่ปลาแซลมอนราดพริกแล้วก็ตามที่บอกจ้ะมีสองเมนูมีสองเมนูก็เป็น อี พะแนงหมูนะจ๊ะทุกคนจ้ะเป็นจะได้ล่ะ ฝีมือการทำอาหารของอีเม่พอใส่ได้ป่ะจ้าโอเคไปกินข้าวแลงกันจ้า อาหารเย็นวันนี้จ้ามาสายหน่อยเด้อทุกคนก็พะแนงหมูตามที่บอกจ้าแล้วก็เป็นปลาแซลมอนราดพริกเนาะมีไข่ดาวจ้าทุกคนแล้วก็มีข้าวด้วยนะทางนู้นนะจ๊ะ อาหารไทยๆมากเลยวันนี้เนาะทุกคนมากินข้าวแลงกันอเล็กนั่งเลยลูกผู้ช่วย นั่งเลยครับนั่งเลยทุกคน อ่าถ่ายรูปส่งให้เขาอิจฉาอีกแล้ว เอ้ ปาปานั่งกินข้าว
สวัสดี สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
ทักทายกันจ้า
สวัสดีทุกคนสบายไหมผมสบายดี
เหรอโอเคให้อเล็กก่อนเพราะว่าอเล็กช่วยทำวันนี้หิวมากรอแมทธิวเนาะจ้ะ
แล้วก็ไม่เอา
ไม่เป็นไรครับ
ไม่ให้อยู่
เอาไปทางนู้นไปทางนู้นนะมามาหาแม่ ขอบคุณครับ ที่ให้แม่ก่อนไปทางนู้นไปหาป๊าป๊าก่อน
แบบนี้ อือหือเอาอันนี้เลย
เอาเลยครับเล็กมาชุกูดลูก อืม
Den paxar jag.
Nej. <laughs> Han reagerar inte ens.
ตักเอา
Nej, jag tittar på äggen.
มีทั้งหมดหกฟองแม่ไม่เอาครับแม่จะกินอย่าง
อันนี้แมทธิวเอา
แม่ไม่เอาแค่ประมาณ
เดียว อืมเอาไปเลยครับ
แม่ไม่เอา
ไม่เอาครับแม่ให้แม่ทำให้คนละสองฟองทั้งหมดหกฟอง แม่จะกินปลาราดพริกครับวันนี้แม่ทำเผ็ด
อันนี้เยอะไหม
ไม่รู้ครับ
อีกนิดหน่อย
อือฮึ
<laughs> Vad skulle den där lilla...
อือหือ โอ้โหเล็ก ไม่ราดข้าวเหรอเอาวางไว้ข้างๆเหรอ
Det är bara sås som har
เหรอ โอ้ โห
Det finns ju sås i det.
ใครสั่งเมนูนี้นะ
แมทธิว
เหรออยากกินเหรอ
อืม
อันนี้ไอ้ฟุตบอลช้ามากแล้วแม่ก็รอเนาะ
ดูแบบนี้
อืม โอ้โหเป็นตาเซบเนาะเพราะว่าอย่างนี้มันต้องกินด้วยกันร้อนๆนะลูกอืม
อือฮึ แบบนี้
เอาแล้วแม่ให้ฟัง
ดูสิ
อ่ะมาพ่อ
Just det.
It's me.
Now we go the clockwise. I put on rice.
ต้องใส่ข้าว
หืม
ต้องใส่ข้าวอย่างนี้แล้วก็ใส่
จะใส่ข้าวก็ได้ไม่ใส่ข้าวก็ได้ครับ
แล้วก็ใส่ไข่ดาวตรงนี้กับตรงนี้โอ้ไม่ถึงมีจิ้มที่มา
เหรออ้าวแล้วทำไมไม่เอาไข่ดาวล่ะเอาอันนี้ได้เลย
โอ้
กินยังแม่
อืม
แมทธิวคิดว่า
อเล็กกินเลยครับ
ดีมากเลย
อืม อันนี้ให้ไข่ดาวก่อน ถือดีๆอือ
วางไว้
อันนี้อยากเลือกเองใช่ไหมไข่ดาวอ่ะ
ครับ
ที่เหลือให้พ่อ
อืม
อืม
ก็ไปตรงนี้
อืมเอาให้พ่อเลยยกให้พ่อไปเลย
Oh, why you take my egg?
อืม
ดงในพักสุดอ่ะ
No.
โอ้ I can take พะเนง
อืมเทคเลย
โอ้เห็นไหมทุกคน ว้าว
เป็นตะแซ่บเนาะ
เป็นตาแซ่บเนาะ
อืม อืม อุ้ยซอสมันด้วยเนาะอืม ราดอือ
โอ้น่ากินบอทุกคนน้ำลายลาย
น้ำลายไหลเลย
อืม
ยังไม่ได้กินเลยน้ำลายไหลแล้ว เออคือเนาะ
Oh, I know what is coming tomorrow.
เออ
โอ้ข้าว
ห่อข้าวเหรอ
อะไรจะกินข้าวเช้า
เอาอเล็กจะกินข้าวเช้าด้วยโอเคจ้ะกินข้าวกัน ถึงตาอีแม่จ้ะ อีแม่จะเอาหนึ่งชิ้นปลาแซลมอนราดพริกเลยนะจ๊ะทุกคน ทุกคนโอ้ยโอ้ยทุกคนเอ้ย โอ้
อืม
ใครจะชิมมั่งแต่บอกเลยว่าเผ็ดนะเพราะว่าแม่ใส่พริกเยอะวันเนี้ย
อ๋อ ทำไมเพชรไม่ชอบต้องต้องกิน
ต้องชิมได้ชิมตรงนี้อ่ะ อ่ะ
ใช่
ชิมเลยชิมเลยตักเลย ตักเลย อะไร
อืม
อืมปลาแซลมอนอืม
ตักเลย แซ่บปะ
อืม
กินได้ อืม
อร่อยมาก
พี่น้องจ้ะ แม่นจ้ะ อือหือ
อือหือ
แซ่บอีหลีเด้อกินปะ เผ็ดไหมอันนี้ไม่เผ็ดนะมันกับข้าวด้วย
อืม อืม
แต่จริงๆมันก็ไม่เผ็ดมากลูกเพราะว่ามันเป็นพริกเขียวครับ ครับ อืม แซ่บ เอาอีกปะ
เผ็ดมาก ทุกคนน้ำลายแมชูรู
อืม
พะเนง อร่อยกินกับไข่ ทุกคนต้องใช้
กินกับไข่อร่อยแล้วพะแนง
What, what you give Mama today? Song?
หืม
Song for food? No.
No
Some?
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อย Oh!
หนึ่งร้อยวันนี้
หนึ่งร้อยความอร่อยหรือความหิวอ่ะ
ความอร่อย
<laughs> แซ่บอีหลี
อันนี้ผมเป็นผู้ช่วย
อืม เป็นผู้ช่วยเหรอ
อืม
ช่วยถ่ายคลิปแม่
Var det den som jag smashade till? Det där.
What is it?
ฝรั่งบอกเพิ่นตำพริกอันนี้ให้ ตำพริกลาด
I only do this.
ตำพริกอันเฮ็ดปลาปลาแซลมอนราดพริกนะจ๊ะเพิ่นตำให้ หูจักซอยแน่
Mama put in, I said, can I stop? No. She put in more things. I said, stop, no. <laughs> I don't know.
แซ่บดี
อืม ได้กินไข่คนละสองฟองเลยเนาะ
อือหือ
อืม ไข่ดาวนะจ๊ะมันก็แซ่บอ่ะนะ
แซ่บดีแต่ว่าจริงๆไม่ต้องใส่
จริงๆไม่ต้องมี
ไม่ต้องมี
อืมไข่ดาว
ไม่ใช่ไม่ต้องใส่เพราะว่าแม่ไม่ใส่ไข่ที่พะเนง
อืม
ถ้าแม่ใส่ไข่ที่พะเนงเป็นไม่ต้องใส่
อืม
แต่ว่าถ้ากินออนไซต์ไม่ใช่ เอ่อไม่ต้องมี
อืม
อืม
It's on the plate on side.
ไม่ต้องใส่ไม่ต้องมี
So smart.
อืม ใครเอาข้าวเพิ่มครับ
แม่จะกินหมดก่อน
อืม แม่คิดว่าอเล็กต้องเอาข้าวเพิ่มครับ
อือหือ
เพราะว่าหิวข้าว
Vill du vatten sen?
Vilken är min? Och den till höger. Mm, det sa jag att jag ville ha.
Mm. Jag fick det.
Alltså. Tack.
Tack mamma.
Varför vecka?
Va?
Varför vecka? ใส่ตัวไหม
แซ่บตัว
Jag får plugga då.
แอบอี
อืม
ต้องเอาเขาอีก
อืม เอาเลยเนี่ยปลา
Pet.
ไม่เผ็ดมาก
Jag tar den samma.
อืมอันนี้ไม่เผ็ด
Oj. Vad så
Ja.
อือหืออเล็กเติมข้าวสองรอบจ้ะ
อือหือ
อืม
อืม
แบบนี้
พรุ่งนี้แม่จะมีสอบ
เนาะ
อืม
อืม Jag tror det kommer gå bra.
Jag vet.
Provet imorgon. Men jag pluggar morgon.
มีสอบก็ตั้งใจหน่อย ไม่ใช่ตั้งใจแต่ฟุตบอลนะแมท
Men jag pluggar igår.
สกู สกูลันอาวิกติยันฟุตบอล
อือฮึ
Jag vet det.
น้องต้องทำเหมือนพ่อม
อืมน้องต้องทำเหมือนผม
อือฮึ
ไปเรียนกีฬาสามเอ่อกีฬา
Efter skolan åtta timmar plugg.
อืม
Ja.
Efter skolan åtta timmar plugg.
Efter skolan åtta timmar plugg.
Timmar.
อืม
Tolv. <laughs>
เพราะว่าเล็กเขากลับมาจากโรงเรียนใช่ไหม เขาก็มานั่งมานั่งไงนี่ เออเว้ยเออเว้ยก่อน
อือฮึ
ก็คือลองปฏิบัติดู
อือฮึลองปฏิบัติดู
อืม ลองปฏิบัติ
Åtta timmar, du pluggar inte åtta timmar varje dag.
Nej.
Du pluggar fyra, fem.
Man pluggar varje timme.
Du pluggar fyra, fem.
มาจะกินอันนี้อาหารเช้า
ใช่
อืมใช่
ข้าวข้าว
Mm.
หืมหืม
Nej, nej, nej. Jag sa det fel.
Så snälla.
Jag sa Håkan och det.
ใครเอาข้าวเมื่อกี้อัดแวมวิ ลฮอริส
Vi har ris.
I hear different.
คิดถึงแต่ห่อข้าวอะเนาะ
คิดถึงจะห่อข้าวเหรอ
อือฮึ
อืม
Hey, stop bullying me.
You need to be bullied.
Yes, that's good.
You deserve it.
<laughs> There's something wrong in all three, but <laughs>
อยู่นำกันจักปีก็บ่เคยเปลี่ยนแปลงตัวเองที่สิเว้าไทยเว้าอีหยังเนาะให้แต่เฮาเปลี่ยนแปลงตัวเองที่สิเว้าภาษาเพิ่นจั่งซี้มันก็บ่ไหวจ้ะทุกคน
Jag förstår inte ändå.
คิดถึงจะห่อข้าว
Mhm.
ไม่ดี
Something.
อืม
Something going down today.
รู้จักขี้บ่นเนาะนะจิ๋ว
Mhm. ใช่ไหมสิ
หืม
ใช่ไหมสิ
ใช่ไหมสิ
แมทธิวดีมากพูดไทยเลย
อืมอันนี้ไม่เผ็ดลูกเพราะว่ามันมีแต่เนื้อปลา
แมทธิวคิดว่าแมทธิ วดีมากพูดไทย
Jag ska
Behåll det också.
หืม
Jag ska, nu ska jag bara.
แมทธิวคิดว่าแมทธิวดีมากพูดไทย
ก็ดีมาก
Yeah, I'm better.
ขอบคุณครับไม่ใช่
อืม
อืม Let's have a Isan competition.
Yes, I can be.
No, you go away.
You don't know I'm good.
อืมคือสิแซ่บเนาะแซ่บอีหลีเด้อ
อืมแค่นั้นน่ะ
ผมรักแม่อิลีดะ
เออหักหักไม่ใช่รักหัก
อืม
Det var med hora. Det var med.
ผมฮักอีแม่
Mhm.
ไม่ใช่ผมรักอีเมีย
อืม
เว้าอีสานบ่ได้
Nej, jag kan dubbel, jag kan dubbelspråk.
อืม
Mhm.
ฮะ Va?
อืม
Var det dubbelspråk?
ไทยกับอีสาน
Jag och fan, jag kan dubbelspråk.
อืม
Du kan bara vara för sig.
อืม
Ja, du kan blanda dem menar du? Mix? Ah, ja, okej.
ผมรักอีเมีย
Nej. Nej.
พูดอย่างนี้อเล็กซ์เว้าอีสานบ่ได้
Bye bye.
ถ้าอเล็กพูดอเล็กพูดแมทธิวพูดอีสานไม่ได้
ว่า อืม
อืม
Men du förstår ju sån också?
Ja, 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 jag är, jag är jättebra på Isan.
หาคมเขา
I win! I win!
อืม
First place, second place.
Och im.
ฮะ
Im. <laughs> Ja.
So, so next time we're in Thailand or you're gonna speak Isan?
Gå.
ทำอะไรอ่ะ
Rice.
Go.
Vad gör du?
Oh!
Vad är du?
<laughs> I put, I'm gonna mix.
ว่าทำ ถามว่าทำอะไรข้าว
Vad gör du?
Ris! Oh, jag håller på att göra ris. <laughs> I'm making rice. Hey, inte bullying me for my Thai.
Yes, I do.
<laughs> Yes, I know.
Mat.
I doing hog
อือฮึ
Mat.
I'm gonna need some help from my son Alexander.
Det jag själv så.
This one I cannot do. You know.
Ska du ta två påsar?
ใส่ถุง
Två påsar? Du ska kalla för bäst.
Så. Nej, det behöver
Nej.
Jo, jag vet att jag är bäst.
Ja, jag kan inte förlora. Det går vidare.
ถ้าอุดเรา
Jag skulle göra det, så därför jag ger alltså en sån här hög jag vet att jag kommer vinna.
ได้อะไรห่อข้าวฝรั่งบอกหาดูทินมาทอกแก
พะแนง พะแนงหมู
ที่อย่างนี้จำเนาะ
And it's อร่อยมาก It's, it's a little too little only, I think.
Vad sa du?
And nothing? Oh shit, you have it on camera, I cannot say.
Vad sa du? Är det liten för dig?
I say no, it's, it's perfect.
Are you sure?
It's a little bit too much, I think. I take it.
Lemo.
It's too much. You cannot throw away food. It's not good.
Men du trenger ikke mye, Mikael.
tjugonio. Nej, snälla pappa.
Mm.
Vad händer?
Jag kan nog ta med alltså. <laughs>
Ta supp bara.
Ja, så.
Jag, jag, jag ska göra det.
Nej, skulle du inte påsen.
Nej, det ska du inte alls göra.
Why are you bullying me?
Ta med, ta med, ta med.
Yeah, I'm away.
<laughs> ได้เวลามัดใช่
Vänta, håll håll först.
อ๋อคืออะไรอ่ะ มันต้องขนาดนั้นเลยเห รอ
You're not gonna run eighty meter now, you're gonna do.
ดูมันทำอย่างนี้ทุกคนดูสิแบบนี้
ไม่ใช่แบบนั้น
แบบนี้แบบดู ว้าว
โอ้
Thank you very much.
ได้แกงหนึ่งถุง
Thank you, sir.
อือฮึ
Thank you.
ห่อข้าวฝรั่ง
Jag try.
Yes, I can run look like this.
เอาทำไมไม่ทายอ่ะ
อือฮึ
อ้าว
Thank you.